สวัสดีครับ ผมบินนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะพามา unbox ดูรองเท้าของ Nike Vaporfly Next% นะครับ ที่เป็นแบบ by You นะครับ ก็คือเป็นรองเท้าที่สามารถออกแบบได้นะครับของค่าย Nike นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมมาถ่ายทำที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองพนัสนิคมนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่เลยนะครับ นี่ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นเข้ามา ที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ก็สนามนี้ก็จะเป็นสนามที่ผมใช้ซ้อมเป็นประจำนะครับ ในการลงคอร์ตหรือแม้กระทั่งวิ่ง tempo นะครับ ในช่วงที่ มีงานแข่งขันแบบเยอะๆนะครับ ผมจะมาซ้อมที่สนามนี้ซะส่วนมากนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ไปซ้อมที่สนามอื่นนะครับ ถ้า จะมาซ้อมก็จะเป็นการซ้อมในลักษณะที่ว่าใช้ความเร็วนะครับ ก็จะเป็นสนาม คอร์ตลู่ยางมาตรฐานนะครับ ใครที่อยากมาลองสนามนี้ก็มาได้นะครับ อยู่ที่อำเภอพนัสนิคมนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ใครที่มาแถวนี้ก็ลองแวะมาดูได้นะครับ ก็ ตอนแรกว่าจะขึ้นไปถ่ายที่อัฒจันทร์นะครับ พอดี ทางเทศบาลเขาสร้างอัฒจันทร์ของสนามมาใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ แต่พอดีด้วยความที่ว่าเขายังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับ ก็ทำให้ ทางที่เป็นทางขึ้นของอัฒจันทร์นะครับ เขาล็อกประตูไว้นะครับ ก็เลยขึ้นไม่ได้นะครับ เสียดายมากนะครับ ก็ เป็นอัฒจันทร์ที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ของเดิมจะไม่มีหลังคาแล้วก็จุคนได้น้อยนะครับ อันนี้ทำขึ้นใหม่เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างยาวนะครับ เกือบประมาณ100 เมตรเลยนะครับ นี่ อ๋อนี่ ฝั่งนู้นก็จะมีการก่อสร้างเหมือนเป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับ เกี่ยวกับกีฬาในร่มนะครับ พวก ตะกร้อหรือวอลเลย์บอลอะไรเงี้ยนะครับ ก็กำลังสร้างอยู่นะครับ ก็รองเท้าบายูที่ผมจะ พามาแกะกล่องดูวันนี้ก็อยู่ ด้านหลังผมแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพามาแกะกล่องดูนะครับ ว่า รองเท้าบายูคู่นี้จะมีสีอะไรแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะครับ ก็รองเท้าคู่นี้จะไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นของพี่ในชมรมนะครับ เขา ได้สั่งรองเท้าบายูมานะครับ ผมรู้ข่าวก็เลยไปขอพี่เขามาถ่ายคลิป unbox ให้พี่ๆได้ดูนะครับ ว่ารองเท้าบายูนะครับ จะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ของพี่ในชมรมนะครับ ก็ ไม่ขอเอ่ยนามของพี่เขานะครับ พอดีพี่เขาไม่อยากออกสื่อทางช่อง YouTube นะครับ เขาบอกว่า ไปแกะกล่องดูเลยน้องวินนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อหรือบอกว่าเป็นของใครนะครับ เขาขอสงวนสิทธิ์ชื่อเขาไว้นะครับ ก็เลย โอเคนะครับ ไม่ขอเอ่ยนามพี่เขานะครับนี่ก็อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็รองเท้าบายูตัวนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 8,500 นะครับ ของพี่ที่เขาสั่งมาในเว็บของ Nike นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไป unbox แกะดูนะครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ
มาดูในส่วนของภายนอกของกล่องรองเท้า by You ในการจัดส่งมาให้ลูกค้านะครับ ก็ บรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นกล่องกระดาษปกตินะครับกล่องลังนั่นเองนะครับก็ในส่วนของกล่องรองเท้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็รองเท้า by You ผมลองเปิดดูนิดหนึ่งแล้วนะครับก็ผลิตจาก ประเทศเวียดนามนะครับแต่การขนส่งดันขนส่งมาจากฮ่องกงนะครับก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันว่า ทำไมผลิตที่เวียดนามไม่ส่งมาจากเวียดนามเลยนะครับทำไมส่งมาจากฮ่องกงนะครับก็อาจจะเป็นการ contact ในฐานการผลิตและก็การขนส่งนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่า Nike เขา ผลิตยังไงส่งยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็เท่าที่เปิดดูนิดหน่อยนะครับป้ายจะเขียนบอกว่า Made in เวียดนามนะครับการขนส่งก็จะเป็นการขนส่งมาจากฮ่องกงนะครับอ่ะเดี๋ยวไม่ขอพูดรายละเอียดอะไรมากนะครับสำหรับกล่องนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับก็ เดี๋ยวแกะดูก่อนเลย <laughs> กลัวกล่องรองเท้าเขาเลอะจัง เดี๋ยวมาดูด้านบนนะครับของกล่องรองเท้านะครับก็จะเขียน ตัวหนังสือคำว่า Nike by You นะครับ ด้านข้างมุมนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Nike นะครับ มาดูด้านข้างนะครับฝั่งนี้ไม่รู้เขียนว่าอะไรนะครับ CRTM นะครับ ด้านหลังก็ สวูดนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับแต่ด้านนู้นผมไม่ขอถ่ายนะครับเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์นะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าไปถ่ายฝั่งนู้นมันจะเห็นสีของรองเท้านะครับก็เดี๋ยวมันจะไม่ลุ้นนะครับ เดี๋ยวขอ ไม่ได้เอาไม้กล้องโทรศัพท์มานะครับ ขออนุญาตเอาขา หยับหน่อยนะครับ อันนี้แบบถ่ายแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งไปเลย โอ้เอาออกมาลำบากเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่เลย นี่คือด้านในของกล่องนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูนะครับว่าพี่เขาสั่งสีอะไรมานะครับเปิดไปเลย นี่นะครับ นี่เลยนะครับรองเท้า Nike ZoomX Vaporfly Next% by You นะครับก็เอาออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า จะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ทำไมมีรอยเลอะๆนิดนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเรียกว่าสีอะไรนะครับมันจะออกเป็นสีเขียวนะครับมันจะเป็นเหมือนเขียวแบบเขียวเขียวทึบๆหน่อยนะครับนี่เลย ดูสวูดนะครับสวูดพี่เขาน่าจะสั่งเป็นเหมือนสีออกสีม่วงเลือดหมูนะครับ ในส่วนของแถบนะครับก็จะเป็นออกสีส้ม ไล่เฉดสีไปหาสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ Swoosh ที่เป็น swoosh ตัวใหญ่นะครับ ก็จะเป็นสีดำปกตินะครับ ที่มีลักษณะของลายเส้นที่เหมือนของ ตัว โตเกียวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่มีลายเส้นสลับแบบฟันปลาแบบนี้นะครับ ก็ สิ่งที่ออกแบบ ที่เห็นนะครับ ก็จะมี สีที่เป็นสีแถบนี้นะครับ แล้วก็สีตัวนี้นะครับ แล้วก็สีของผ้านะครับ แล้วก็ตัว swoosh ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ลักษณะของผ้าที่เราจะใช้นะครับว่า ต้องการใช้ผ้าแบบ เขาเรียกอะไรนะ ผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะครับ ที่เป็นผ้าตัวใหม่ของ Vaporfly Next% 2 นะครับ แล้วก็จะสามารถเลือกผ้าอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นผ้า Flyknit นะครับ เท่าที่เห็นพี่เขาเล่าให้ฟังนะครับ ก็สิ่งที่พี่เขาสั่งอีกอย่างหนึ่งก็คือการพิมพ์ชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องการที่จะให้มีการพิมพ์ชื่อหรือตัวอักษรอะไรลงไปบริเวณนี้ได้นะครับ พี่เขาก็ พิมพ์คำว่า runner ไปนะครับ น่าจะ ใส่ชื่อของน้องหมาที่บ้านนะครับ ชื่อ runner นะครับ <laughs> ก็สิ่งที่พี่เขาสั่งมาก็จะมีสีประมาณนี้นะครับตัว upper ก็จะเป็นสีเขียวออกทึบๆนะครับ แล้วก็ตัว swoosh ที่เป็นสีน่าจะเป็นสีม่วงออกเลือดหมูนะครับ แล้วก็ โทนแถบบริเวณนี้ก็จะเป็นสีส้มไล่ไปหาสีแดงเข้มนะครับ ตัว swoosh ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีลายเส้นที่เป็นเหมือนของโตเกียวนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ <coughs> โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผม ดูในเว็บนะครับ สิ่งที่สามารถ แบบว่าออกแบบได้ก็จะมีการเพิ่มตัวอักษรบริเวณนี้ แล้วก็ swoosh ตัวเล็กที่อยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ตัวผ้านะครับ แล้วก็สีแถบนะครับ แล้วก็ตัว swoosh ตัวใหญ่นะครับ ที่สามารถออกแบบได้ แล้วก็ จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ในเรื่องของเอาโซนะครับ ก็คือดอกยางนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น เอาโซที่เป็น ปกตินะครับของ Next Percent นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 1 หรือรุ่น 2 นะครับก็จะเป็นลายประมาณนี้นะครับ ก็ดอกยางเอาโซอีกตัวหนึ่งก็คือดอกยางที่เป็น เขาเรียกอะไร เป็นตุ่มเหรอ ที่เป็นตัว <laughs> เขาเรียกอะไร ผมก็ลืมไปแล้ว ก็เรียกว่า เหมือน อะไรเนาะ ผมก็ลืมชื่อซะแล้ว ที่มันเป็นตุ่ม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 ขนมขนมอะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> ไม่แน่ใจ ลืมชื่อซะแล้วนะครับ ก็จำไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มันจะมีเอาโซที่เป็นลายดอกอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นปุ่มนะครับ ผมก็ลืมชื่อซะแล้ว นี่เลยนะครับ รองเท้า Nike ZoomX Vaporfly Next% by You นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ราคาในการออกแบบก็อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ ก็เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยน upper เป็นผ้า Flyknit นะครับ จะต้องเสียตังค์เพิ่มอีก 400 บาทนะครับ ในการเปลี่ยนเป็นผ้า Flyknit นะครับ ถ้าเป็นผ้าไฟนิดต้องเพิ่มตังค์ด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ที่โล่งๆก็อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงเข้ามารบกวนนะครับ ตัวนี้เห็นรอยเปื้อนของรองเท้าไม่แน่ใจว่าเปื้อนจาก <laughs> กระบวนการผลิตหรือการขนส่งหรือยังไงนะครับอ๋อนี่ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคนที่ยังไม่เคยมีรองเท้า Nike Vaporfly Next% นะครับ ไม่ว่าจะรุ่น 1 หรือรุ่น 2 นะครับ งานเขาจะเก็บไม่ค่อยเนียนนะครับ นี่ เนี่ยของแท้ต้องไม่เนียนแบบนี้นะครับ <laughs> นี่เลยนะครับ สีค่อนข้างที่จะ โดนมากเลยนะครับ อยากเสียตังค์นะครับ เพราะว่ามันออกแบบได้นะครับ สีค่อนข้างที่จะ เจ็บซวง <laughs> ใครที่ มีรองเท้า Vaporfly Next% by You ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปของผมได้นะครับเพื่อได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ นี่ โอ้ ถ้าใส่ ออกงานแข่งน่าจะแบบ แสบ ตามากนะครับเนี่ย <laughs> เจ็บเลยแหละ โอ้เวลาวิ่งแล้วถ่ายรูปน่าจะ สีแบบเด่นชัดมากนะครับ นี่เลย Nike ZoomX Vaporfly Next% by You นะครับ สีที่สามารถออกแบบได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวแถบสี upper ตัว swoosh ด้านนอกด้านในอะไรนะครับ ออกแบบได้อ๋อพี่เขา พิมพ์ด้านซ้ายนะครับ เป็นคำว่า Infinity นะครับอ๋อฝั่งนี้เป็น Infinity นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น Runner นะครับอ๋อเพิ่งสังเกตอ๋อสามารถออกแบบ อักษรได้คนละฝั่งได้เลยนะครับอ๋อนี่เพิ่งรู้นะครับ นึกว่าออกแบบ ตัวหนังสือได้แค่คำเดียวแล้วก็สกรีนเข้าไป ทั้งสองฝั่งนะครับอ๋อตัวนี้สามารถสกรีนชื่อได้ สองฝั่งแล้วแยกกันได้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้เป็นคำว่า Infinity นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น Runner นะครับอ๋อเพิ่งรู้นะครับว่าสามารถ ใส่ชื่อ ต่างกันได้นะครับ นึกว่า พิมพ์คำว่าชื่ออะไรไปแล้วก็จะต้องใส่ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวจับก่อนนะครับ กลัวรองเท้าเขาร่วง เดี๋ยวเปื้อนอีก นี่เลยนะครับ ใครที่อยากอ๋อโทษทีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ในเรื่องของเชือกรองเท้านะครับ พอดีไปหาข้อมูลมาสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราต้องการเชือกรองเท้าแบบไหนนะครับอ๋อนี่นะครับ ก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของเชือกรองเท้าที่สามารถ ออกแบบได้นะครับ ว่าต้องการการผูกเชือกหรือลักษณะเชือกแบบไหนได้นะครับ นี่ อันนี้ของพี่เขาน่าจะใช้แบบเขาเรียก ซิปล็อกนะครับ สามารถ ไม่ต้องผูกนะครับ ก็จะกดแล้วก็ลูดล็อกเข้าไปได้เลยนะครับอ๋อ ใช่ๆมีในส่วนของเชือกรองเท้านะครับ ที่สามารถ เลือกได้นะครับ ว่าต้องการใช้เชือกรองเท้าแบบไหนนะครับ แต่ในส่วนของสีผมไม่แน่ใจนะครับ ใช่เลย โอ้สีนี้แสบใจมากนะครับ สีนี้ <laughs> จะออกสีเขียวออกเขียวแบบ เดี๋ยวไปดูที่สว่างสว่างนะครับว่า มันสีอะไรกันแน่ โอ้ สีคล้ายๆออกสี อีคิเดน Next 1นะครับ ก็ สีก็ประมาณนี้นะครับ แสงอาจจะแรงหน่อยนะครับ ก็ดูแล้วก็อาจจะแสบตาหน่อยนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ใครที่ชอบแบบออกแบบเองได้แบบอะไรเงี้ย น่าเสียตังค์นะครับ บวกตังค์อีก1,100นะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ Vaporfly Next Percent 1ก็ราคาอยู่ที่ 8,500 อยู่แล้วนะครับ แต่ Next 2นะครับ ถ้าเป็นแบบสีที่ออกทั่วๆไปตามเว็บตามช็อปอะไรก็จะราคา 7,500 นะครับ อันนี้เราบวกตังค์อีก 1,000 บาท สามารถออกแบบเองได้อะไรเองได้นะครับ ก็ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ว่าอยากได้สีที่ออกแบบเองได้ ก็ต้องยอมเสียตังค์เพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับ ก็จะได้สีที่เรา ใฝ่ฝันหรือออกแบบเองได้นะครับ ถ้ายังไงก็ อย่าลืมนะครับ <laughs> ถ้ามี การออกแบบแบบ by you นะครับ ในเว็บ Nike นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปกดแล้วก็เลือกออกแบบได้นะครับ โฆษณาให้ Nike เขาเลยนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็จะมีการรีวิวแค่ประมาณนี้นะครับสำหรับรองเท้า Nike ZoomX Vaporfly Next Percent จะบอกว่า Next 2ไหมน่าจะ Next 2เนาะ <laughs> by you ดีกว่าอะไรเงี้ยดีกว่าเนาะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวรอมาติดตามดูนะครับ ว่าผมจะเอาคลิป อะไรมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ